Brukar hoppa här, vet du.
Ja.
Inte sett många dagar.
Ja.
โมงครึ่งทางสวีเดนพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมืดตึบอยู่ค่ะ ฤดูใบไม้ร่วง อันนั้น เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ข้ามสะพาน ขับ50 อันนั้นเป็นไฟที่ทำงานแต่มีแมปมีแมปอยู่ ดมดม Så ingen kommer jobba. Bara jag. เอาเลี้ยว
Bara du älskling.
อันนี้เป็น อนุบาลก่อนเด็กเขาเรียน
Så.
Hon är dum idiot den är.
Så.
อ่า
Okej. Ha det bra.
เกี่ยวหยังกันวะติ พริกหยวก แล้วก็ปลาอัน ซิวอ่าวฝรั่ง <laughs> ปลาซิวอ่าวทะเลพี่น้อง เกี่ยวอะไรกันหรือวะสัน เป็นปลาที่ข่อยซื้อจากร้านแขกค่ะพี่น้องโลหนึ่งกิโลหนึ่ง ข่อยแช่น้ำมาเขาไว้ก็เลยเป็นสภาพนี่ค่ะ ออกมาแบบ ข่อยเอิ้นปลาซิวฝรั่งพี่น้อง ปลาซิวทะเลฝรั่ง นี่ค่ะ ข่อยแช่น้ำมาเขาไว้บ่ให้เพิ่นคาว กินเพิ่นแห้งแห้งข่อยว่าเสียน ควักขี้อันใส่ควักขี้ออกทำความสะอาดข่อยก็สิลองหมกออเบิง ออใส่ผักอีตู่ค่ะ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อเนาะพี่น้อง อัน คนเฮ็ดตารางงานให้ข่อยก็จัดให้ข่อยเต็มคาราเบลเลย10มื้อเรียงกัน คางเหลืองเลยข่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิเข้า กาค่ำอีกค่ะ นี่กิโลหนึ่งเลยพี่น้องได้หลายหลายแต่บ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่จังเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งอันนี้เป็นพริกหยวกพี่น้องพริกหยวก พ่อเสี่ยวข่อยเล่าอยู่บ้านเช่าพวกข่อยนะจ๊ะเราปลูกหลายแล้วเราบ่ได้ขายเราบ่เก็บขาย มันหนาวน้ำแข็งลงเมื่อคืนนี่ติดลบ4-5 องศาพุ่นเราก็เลยต้องฟ้าวเก็บออกจ้ะถ้าสั่นมันสิเน่ามันสิเละก็มีทั้งหน่วยเขียวพี่น้องนี่จ้ะกึ่งเขียวกึ่งแดงข่อยสิเอามาขั่วอันซุปติมีหลายรุ่นหลายขนาดจ้ะหน่วยแดงๆแฟนข่อยเรากินกับอันเบรกฟาสต์เราหน่วยแดงๆข่อยสิเอาไว้ให้เลาพ่อใหญ่สามีสวข่อยหน่วยเขียวเราบ่กินบักพริกเขียวแล้วว่ะบักพริกเขียวอย่าไว้ให้สันเด้อเพิ่นว่าโอ้ยพ่อใหญ่อันนี้สิเลือกกินแต่หน่วยอันแดงเอาหน่วยเขียวให้เฮาแม่พี่น้องเธอบ่ต้องเอาบักพริกเขียวไว้ให้สันได้เพิ่นว่าสันกินบักพริกเขียวบ่เป็นเพิ่นว่าฝรั่งพี่บ้า <laughs> น้องเบิ่งงามงามจ้ะเรามีหลายพันธุ์อันนี้ก็มีนี่พี่น้องนี่พันธุ์แครอทนี่ก็มีจ้ะนี่บักพริกลาวเราปลูกดกดกพี่น้องเอ้ยจักเราปลูกจังไดเรามีอันหัวปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักหดจ้ะเต็มตะกร้าหนึ่งพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ฟันก่อน